ปกติช่างแต่มันไม่ย่อยไง เน็ตไม่ค่อยดีเก็บไม่ทัน
I got supplies.
UMP
ชิบหายแล้ว โอ้เกือบผมเกือบ
อย่าบอดใช่ป่ะ
ไม่แล้วพี่
ไม่จอด
ล่วงสอง หมด
หมดเลย
สุทัพยิงมัน
เฮ้ยนั่นไง
เอก
เฮ้ย
บอทจะยิงแตก
สัตว์เอ้ยคนอื่นมีตั้งเยอะมึงก็ไม่ทิ้งเนาะ ใช่อยู่หลังนี้แหละระวัง
มีตัว
เสียงเท้า
อุ้ยเฮียมี
ระเบิดอัดยัดเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย หลังซ้ายครับหลังซ้าย
ออกซ้ายไม่ได้เดี๋ยวออกซ้ายผมตาย
ระวังหลังซ้ายครับ
เงียบปิ๊ด
อยู่ในบ้านนะ
รถมา
ห้องน้ำ
Watch out!
บ้านนี้
หลังนี้
บ้านนี้โอ้ยจะแตก
ห้องน้ำห้องน้ำ
ตั้งรถมา
Marked a location.
หลังคา
โอเคครับ ระเบิดน็อกหนึ่งระเบิดน็อกหนึ่ง
ดาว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 หนึ่ง
ระเบิดน็อกหนึ่ง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
Help!
อื้อหือผมโดนในตัวนี้
Marked a location.
บ้านหนึ่งอ่ะ
ตัวเดียว
น็อก
เข้ามาเข้ามา
เอาได้ไหมเอาได้ไหมช่าง
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งระวังผมกำลังชุบอยู่
ได้
รถมารถมา
มีรถมา
รถมา
รถมา
ดึงเลยนะครับดึงยาวเลยนะ
เล่นเล่นนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
กำลังไปกำลังไป
Help!
โอเคดาวหนึ่งดาวหนึ่งหลังระวังหลังผม เย้
Help!
โอ้โหโดนลูกซองว่ะ เรียบร้อย
ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งอ่ะ
โดน ดีเอส
เยี่ยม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 
นี่เลย
Help!
ชิบหายแล้วช่างหมู
โอ๊ย
อื้อหือ
หน้าซ้ายขวา
ช่าง
เรียบร้อย
หน้าหลัง
ช่างหมูระวังหลัง
โอ้โหไม่เห็น
เรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่ผมก็ไม่เห็น
เอ้าขึ้นเอทแล้วเนี่ย อ๋อมันยิงมาจากข้างนอก